เทศบาลตำบลโคกพุทราจัดเปิดอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลโคกพุทราหลังใหม่ วันอังคารที่ 1 พฤษภาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานเปิดอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลโคกพุทราแห่งใหม่ ณ สำนักงานเทศบาลตำบลโคกพุทรา อำเภอโพธิ์ทอง สำนักงานเทศบาลตำบลโคกพุทราจัดพิธีเปิดอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลโคกพุทราแห่งใหม่ เนื่องจากได้ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาเป็นเทศบาลตำบลโคกพุทราทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการบริหารงานของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลโคกพุทราและเพื่อให้บริการแก่ประชาชนที่ดี สะดวก รวดเร็ว สนองตอบคติพจน์ที่ว่า คุณภาพชีวิตที่ดีคืองานของเรา เทศบาลตำบลโคกพุทราจึงย้ายมาสร้างสำนักงานเทศบาลตำบลโคกพุทราแห่งใหม่ ตั้งอยู่เลขที่ 77 หมู่ที่ 1 ตำบลโคกพุทรา อำเภอโพธิ์ทอง บนเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 30 ตารางวา เป็นอาคาร 2 ชั้น แบ่งเป็นชั้นล่างคือห้องปฏิบัติงานให้บริการประชาชน และศูนย์ข้อมูลข่าวสาร ศูนย์ประสานงานการทำงานรวมขององค์กร และกลุ่มมวลชนต่างๆ ส่วนชั้นที่ 2 เป็นห้องประชุม ห้องทำงานของฝ่ายการเมือง นอกจากนี้บริเวณโดยรอบยังมีศูนย์กู้ชีพฉุกเฉิน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และให้บริการด้านการศึกษา อีกทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อบริการประชาชนอีกด้วย